สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้นางจะพามาแต่งหน้าง่ายๆ สไตล์นางนะคะ โดยไม่ต้องทาครีมรองพื้นนะ อันนี้แค่ทาครีมบำรุงหน้าของ ที พี Skin ลุงพลแล้วก็เซรั่มไว้นะ ทีนี้นางมาทาครีมกันแดดของโอเลค่ะนะคะ นี่ค่ะ ครีมกันแดดโอเล ทาเลยนะคะ นี่ค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ประมาณนี้ค่ะ สองหยดนะคะ สองหยดก็ทั่วหน้าแล้วค่ะ เอฟ ซี โดยไม่ต้องทาครีมรองพื้นอะไรเลยนะคะสำหรับนางเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ทาครีมรองพื้น เราไม่ได้ไปไหนไกลๆหรือว่าถึงจะไปไกลก็เถอะค่ะ แค่ครีมกันแดดนี้ก็พอแล้ว สำหรับคนไม่อยากเป็นสิวอุดตันนะคะขี้เกียจล้างหน้า แต่ถ้าใครหน้าแบบ หน้าแบบต้อง หน้าไม่ค่อยเนียนปกปิดริ้วรอย ปกปิดจุดด่างดำสิวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ใช้ได้เลยค่ะนะคะครีมรองพื้น แต่ถ้าค่ะอยากพักหน้านะ ก็แค่บำรุงหน้าแล้วก็กันแดดก็พอแล้วค่ะ ส่วนปากนะคะ ปากก็ นางทาแล้วค่ะ ทาเมื่อกี้นะคะ ลืมถ่ายนะคะ เนี่ย อืมอืมนี่ค่ะ เขียนขึ้นนิดนึงให้มันชัด ให้ขอบมันชัด อืม แล้วทีนี้นะคะ แค่นี้ค่ะ คิ้วของนางนะคะ เป็นคิ้วไม่ได้กัน เป็นคิ้วธรรมชาตินะคะ คิ้วธรรมชาติไม่ได้กัน จะไม่ค่อยเข้มนะคะ คิ้วค่อนข้าง ไม่หนา ไม่เส้นใหญ่ เส้นอ่อนๆ นิ่มๆนะคะ ประมาณนั้น ปานกลางนะคะ ก็ถ้าอยากให้เข้มนะคะ เราก็เติม แต่ส่วนมากก็นางง่ายๆนะคะ นางจะจุ่มๆแล้ววาดเอามากกว่า จุ่มๆวาดหมายถึงยังไงคะ นี่ค่ะนะคะ จุ่มที่นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆนะคะ จุ่มแล้ววาดเอาเลย ก็นะคะ คือนี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็คือป้ายไปเลยอ่ะ ป้าย นะนี่ มันก็เข้มขึ้นแล้วค่ะนี่ค่ะ ส่วนหัวนะเราค่อยเกลี่ยก็ได้ค่ะ นะนี่ค่ะ คือคิ้วนางนะคะ ไม่ได้กันนะคะนี่ค่ะ เราก็จุ่มวาดไป <laughs> นะ จุ่มวาด แต่ถ้าจะให้คมนะคะ ถ้าให้อยากหางคิ้วคมนะ อ่า ก็ใช้แต่งหน้าง่ายๆสไตล์นางนะคะ จุ่มป้าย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 ตามคิ้วเลย คิ้วมันก็เลยข้างนี้จะเล็กข้างนี้จะใหญ่กว่านะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วหัวคิ้วนะคะ ก็ใช้แปรงค่ะ เกลี่ยเอานะคะ เกลี่ยนะคะ มันจะได้ไม่ดู ดำเกินนี่ค่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะคะ อยากทาชั้นตา สีอะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเข้มมากเอาดูธรรมชาตินะคะ ก็ใช้แบบสีเนื้อ นะคะนี่ค่ะ สีเนื้อเลื่อมๆหน่อยนึงประมาณนี้ เลื่อมๆนะคะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ เน้นให้เห็น ชั้นตาก็ประมาณนั้นเพราะเราออกหมวยนะคะ เราไม่มีชั้นตา ที่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะนางเป็นคนตาตุ่ย เนื้อตาเยอะก็คือเป็นสไตล์สาวหมวยทีนี้นะคะ เสร็จแล้วสีน้ำตาลแล้ว เราก็มาไลท์โดย สีเนื้อ ข้างบนเท่านั้นค่ะนะคะ ประมาณนี้ค่ะ บางคนเขาก็จะเจ็บขอบนะคะ ให้เนียน ปาดขอบให้เนียนอะไรเยอะแยะไปหมดอะแบบใช้เวลาแต่งนานมากแต่นางก็คือประมาณนี้ค่ะ เอฟ ซี นะประมาณนี้ นะคะ คิ้วข้างนี้จะจะใหญ่หนากว่าเยอะ แล้วก็จะปาดขึ้นปึ๊บประมาณนี้ค่ะ คือไม่ได้กันนะคะ มันก็จะดูคิ้วใหญ่เวลาเรามาทาเติมสีนะคะ ถ้าใครชอบคิ้วเล็กนะคะ ก็ให้กันเล็กๆ มันก็จะดูเหมือนสาวที่แต่งคิ้วสวยคมอีกแบบหนึ่ง แต่คิ้วใหญ่ๆ มันก็จะดูเหมือนคิ้วเด็กนะคะเนาะค่ะ นะประมาณนี้ ส่วนตาล่างนะคะ ก็ ใช้สีถ้าใครชอบนะ เขียนขอบตา ก็นี่ค่ะ ใช้สี นะคะ น้ำตาล น้ำตาล จุ่มๆนะคะ จุ่มๆเลยนี่ค่ะ สีน้ำตาลวาดเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนะคะ แล้วก็หัวตานะคะ หัวตาเอาสีขาวนะคะ สีขาวมา ป้ายๆนี่ค่ะนะคะ สีขาวป้ายๆสองข้าง ก็ ปัดขนตานะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ อืม ปัดสองข้างให้เข้ากันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ นางไม่ติดขนตาค่ะ แล้วก็ไม่ปัดแก้ม